สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะกับวิถีไทยฟิน วันนี้ต้อมพาท่านผู้ชมมาชมหุ่นแต่ไม่ใช่หุ่นยนต์นะคะเป็นหุ่นพลาสติกค่ะซึ่งประดิษฐ์และก็ประกอบด้วยอุปกรณ์ ที่ใช้ในบ้านนะคะ ดูค่ะมีทั้งที่ตักขยะมีทั้งกระป๋องมีทั้งกล่องมีทั้งตะกร้านะคะมีทั้งกระชอนเป็นลูกกระตาดูค่ะท่านผู้ชม หากท่านผู้ชมท่านใดจะมีไอเดียไปประดิษฐ์ เอาไว้ดูสวยๆหรือว่าดูแบบสนุกๆก็ได้นะคะ หลากหลายอุปกรณ์เอามาประดิษฐ์เข้ากันแต่ก็ ดูออกมา สวยงามค่ะ โอเคค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ จบไว้แค่นี้ก่อนแล้วพบเจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย